สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะเป็นยูนะครับผมสวัสดีช่วงเที่ยงนะฮะช่วงเที่ยงนะฮะหัวหน้าช่างใหญ่ของเราก็ยังคงรุยงานต่อเนื่องนะผมช่างใหญ่ช่างใหญ่ของเราพอยังรุยงานต่อเนื่องนะครับเห็นแวบๆในกาดสดๆนะครับเรียวๆนะครับเบาหนุมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับผม เ่านุมีอะไรมาเซอร์ไพรส์โอ้เต็มหลังรถแน่เลยเนี่ยเห็นละมีอะไรมาดูมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ฮะมีอะไรครับแจ็คพน่าให้เอารถมาจอดไว้นี่พนว่ากพนมีแนว่ยเสี่ยลุงหนว่าโอ้ยังไม่เปิดเผยนะครับยังไม่บอกนะครับผม อุ้ไว้ก่อนอุมไว้ก่อนอุไว้ก่อนอายุพอหนังหอมมีอะไรมาซอไพ่ยังบ่ายเลยนี่สะกัดไถรถมาจะซื้อหรอถอยทะเบียนมามีกันโดนโง่แล้วพี่น้องจ้าเอ็มโอ้ ผมโกหกคนเป็นที่ไหนอ่ะไปดูสิไปดูสิว้าวโอ้โหเต็มคันเลยพี่น้องเห็นไหมโอ้โหผมไม่ใช่คนที่โกหกขนาดนั้นอันนี้คือของบ่อนู่ใช่ไหมคะใช่ครับผมผมเป็นคนซื้อมาเองผมเป็นคนซื้อมาโอ้เต็มหลังรถนะครับเอฟซีบ่อนู่ซื้อมาแจกวันเด็กเต็มหลังรถนะครับผม อ้เต็มลังเลยเซายจริงๆริงป้าแตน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 ของป้าของป้าอ๋อของป้าข้าวแถวเร็วยิงได้ด้ะขึ้นขากันหมดเลยพี่น้องเบาดุเซไปจริงเฮ้ยตอนนั้นแหละเด็กเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วไงข้าวแถวครับข้าวแถวข้าวแถวข้าแถวนี้ไม่ได้แจกนะข้าวแถวมาคนลงช่วยกันที่หน้าที่หน้า ไกลขึ้นเป็นคนรับกี่ซอบไงขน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 เดี๋ยวเราตั้งตั้งต้นก่อนตั้งงี้งี้เห็นไหมมามาทำให้ควายได้เยอะควายหน่ะเห็นควอยย่บ่น้าน้าต่อยเด็กหญิงเด็กหญิงอะไรอันนี้เด็กหญิงแอมมาค่ะอุ้ยอย่าหลังนะเนี่ยของเด็ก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  เด็กยิแนนให้เธอไปเด็ยิ้นดมไปเลยเราต้องเดินน่แหละ้ไม่ต้องาเดินมันจะไดเนวี้ให้ด็กยิ้มอะไรเด็กยิ้มมินไหนล้วเด็กยิ้มมินน่ะนี่ไงยิ้มสอนี่ใครเดยวไปโรงเรียนน่ะมีว่าน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาจากเด็ก่น้ำปลา ย่าช si. oh. ีเด็กยิงย่าชีเด็กยิงย่าชี้ถจะไปรับข้าวกบเลาครับอันนี้กบเล้านะฮะ อันนี้อันนี้ของค่อยนะคอยนะคอยแล้ว้นค่อยขึ้นมา้าบนค่ยไจันรยังไม่หยังไม่หมดจัอร์มาแจเพราะันจะปรกไปเขียนะอันนี้เายาหรออันนี้ยเอาไปเอาไปแจมปากจ้า อันนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่เนาะเอาวันเด็กฟีเวอร์นะวันเด็กฟีเวอร์เฮ้ยเดี๋ยวต้ใส่ไงีนีกระเป๋านีอะไรยังไม่ได้่เลยยังดดยั่ไ้ยยนั่ยัสนุกสนุกะ ของป้าของป้าเชื่อมาแจกวันเด็กอาทิตย์หน้าเส่ว็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราจะมีมาเรื่อยๆครับผมก็คือวแจ้งข่าวดีเนาะก็คืออะไร่างต้นอันนี้ออ้าวย่าไม่รู้จักย่าไม่รู้จักไม่รู้จัก กระต่ายวนืออะไรกระต่กระต่ายรากระต่ายะายตายกากระ่ายกระต่ากต่ายกระต่ายกะต่กร่ระต่กรรากร่ากรย่ย่รยาย่าาากระต่ากตารกรกกย่ายาร่กก็มี คือว่ายไงช่องยูทูบแต่ละช่องเนี่ยนี่มินมาเห็นอไรมินเอาอ่างนี้นเลยโอ้โหอะไรนะวันน้ต้องแ่งชุดนักเรียนมาอันไหนอะเต็งเตอ๋อมอยู่นะดี้วปยปีก่อนน่ะชุดนักเรียนแต่ปีนี้รอรอดูในลายกลุ่มอีกทีนึง คึกคักนะครับบรรยากาศคึกคักพอสมควรนะครับช่วงเที่ยงก็เป็นการกระตุ้นนะครับก่อนถึงวันเด็กนะครับไม่ใช่แค่ป้าคนเดียวนะคือยูทูบเบอร์ทุกคนร่วมกันอยูนะฮะร่วมกัน่วกันร่วมกันน่งร้อนอะไรอย่าง้ยเด็กไปซื้อกระดาษใบให้นมมาเดี๋ยวเด็กเด็กไปซื้อกระไทยใบให ไทยวันเดี๋ยวแม่พี่ก็จะขนมาจากกรดเดี๋ยวซื้อมาเบ้นขนมากรุ่นวันขอโทรพทุกของเราไม่ต้องซื้อเราเอาที่ร้านบรรยากาศล่าสุดนะครับผมก็คือคักนะครับก่อนวันเด็กนะครับคือคัก่อนวันเด็กแห่งชาตินะครับซึ่งคำขวัญนะครับคำขวัญนายกก็บอกไปแล้วเมื่อคืนนะฮะจำไม่ได้นะครับอย่าแจกแง่ให้สามัคคีกันคำขวัญวันเด็กรอ วันเด็กอะครับคามเด็กน่ค่ะขอามคอะไรนะไม่ได้มือตื๊อไม่ได้มือตื๊อมือตื๊อค่ะความาเด็กหน่อยค่ะพี่ความันผู้ใหญ่ค่ะโอ่ย่ายยยยยยยมยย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 ยรยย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 ย่ยยย่ายยกยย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 ยรยยายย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 ้ยยรยายย เปิดดูอีกครั้งนะครับผมอีกครั้งมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เขารบความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะครับนำขวัญจากท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับปี2567นะครับมองโลกกว้าง อะไรอีกเขาลบความแตกต่างมองโลกวางเขาบความแตกต่างรวมกันสร้างประชาธิปไตยาปรไตยปาหา้องทองนะจไม่ได้นะต้องจำให่ได้นะพ้ดท่องไม่ได้ไม่ได้กินนมนะคิดสร้างสรรค์ก่อนเลยคิดสร้างสรรค์เขาลบความแตกต่างมองโลกกว้างมันจะมีสีช็อตอะจำาง่ายมองโลกกว้างไม่ได้กินขนมความแตกต่างเขาลบความแตกต่าง

ที่ปาร์ตี้รับไปนะคะทุกคนยยนร่วมกันสร้างร่วมกันสร้างคิดสร้างสรรค์ความคิดแตกต่างเขารลบความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยอ่ะท่องอีกสามรอบน่าจะจำได้ท่องไม่ได้ไม่ได้ของรางวัลเด้อ Anh à ăn sáu nè.